ดีใจ ตอนนี้มาขอนี้เราที่ใช้มา เป็นปีเลยอะ
เตะขึ้นมา
ตั้งแต่หนูเกิดแล้วเราก็เล่นกันมาเราก็เล่นกันฟุตบอลเนี่ย อันนั้นแหละ
โหเล่นมาตั้งแต่เกิดเลยนะ
อันฟุตบอลอันนี้อ่ะ
เดินหน้ามาเดี๋ยวเดินหน้ามาอย่าไปจับกองแมว จะได้เตะง่ายๆเดินหน้ามาเตะปุ้ง
ป๋า หนูถึงเป็นนักกีฬาบอลไง พอตอนเด็กๆไงตอนเด็กๆหนูเล่นบอลเนี่ย
โอ้โอเคโอเค
ก็เลยเป็นนักกีฬาบอล
นักกีฬาบอลจับบอล โอ้ย
ไปเอาลงบุก
อะไรทองไหมป๋า
ชน
โอ้ยนักกีฬาบอล <laughs> เอาไหมอ่ะ
ไป
ไอ้ สวัสดีคนดูกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้บังนัสจะมาเตะบอลครับผม บังนัสจะเป็นนักกีฬาไหมครับ สวัสดีครับดีๆกันนะสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ มาต่อเตะต่อ เฮ้ยจบ
เฮ้ย
<laughs> จับก่อนนี่จับก่อนจับก่อนแล้วค่อยเตะนี่จับอย่างนี้ จับแล้วค่อยเตะกันมาปู๊ จับเอ้าไม่จับก่อน
ไม่จับแล้ว ไม่จับ ไม่แบบไม่จับโอ้
โอ้ยมา หลังไม้ ได้อยู่ได้อยู่ถอยบิ๊กถอยบิ๊กถอยบิ๊ก โป๊ะ โอ้ย ถอยบิ๊กถอยบิ๊กถอยบิ๊กจะได้มีแรงวิ่ง ปุ๊บโอ้ย ปุ๊บ ไม่โดนไม่โดนไม่เอาไม่ ปุ๊บโอ้ย จับก่อนลูกต้องจับก่อน จะได้เตะง่ายๆ อย่างขาจับอย่างนี้จับปุ๊บ
ป๊าเบื่อแล้ว เปลี่ยนเป็นจักรยานแล้ว
เป็นจักรยานเอามาไปหยิบจักรยานมาเอาบอลมาเก็บ เอาไปเก็บในบ้านก็ได้ แล้วก็ไปเอาจักรยานออกมา
เนี่ย โอ้แต่ว่าตัวนี้เนี่ย
ได้เอาที่ที่มันไม่เนี่ยที่ที่มันไม่หลุดออกมา
นี่
ดันเข้าไปโอเค ไปใส่รองเท้าก่อน
แต่ว่าเราไม่ต้องใส่หรอกเพราะหนูปั้นเพราะมันจะได้เร็วเหมือนเดิมไง
ได้ครับ โป้ไปไหน เข้าบ้านแล้วโป้เข้าบ้าน โป้นี่ เอามา ปั่นมาเลยปั่นมาเลยหน่อยกลัวมาไหลเหรอ เอามา
มา ดูนะเดี๋ยวจะขับได้แรงแค่ไหนกว่า
จัดไปดิรถโล่งวันนี้ไม่มีรถ ไปฝั่งไหนจะไปฝั่งไหน
นี่ถึงตรงนั้นดิ รอดู
ออกมา
ก็ต้องใส่น้ำก่อนนี่แล้วก็ไปเอาน้ำก่อน
โอ้ยน้ำไม่ต้องเอาน้ำทีหลังก็ได้ไม่เป็นไร
ให้เผื่อหิวน้ำในป่า
เดี๋ยวเราก็เดินกลับมาก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยววันหลังปลาใส่ไว้ให้แช่เย็นด้วย
ไม่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ย
มีน้ำด้วย
เดี๋ยวไปเติมน้ำก่อน
เอ้า อ๋อ เอาแบบไปเติมน้ำมา
น้ำมาเรียบร้อยแล้วครับ
เอากินโชว์หน่อย โอ้นักกีฬา กินน้ำมาน้ำเก็บเข้าที่ หกป่ะหก เอาน้ำเก็บเข้าที่เร็วๆโป้จะไปแข่งด้วยแล้ว เอามาขึ้น
มาเลย นักกีฬา
ไปครับส่งนักกีฬาแล้ว อันนั้นหันมาจบคลิปเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อาจจะปั่นไปก่อนแล้วกันมาบ๊ายบายจบคลิปแค่นี้ครับ เริ่ม
บ๊ายบาย
จบคลิปตอนนี้ครับ
จบคลิปแค่ตอนนี้ค่ะ
บ๊ายบายอีกรอบหนึ่ง บ๊ายบายอีกรอบหนึ่ง โอเค